สำนักข่าว ซี เอ็น บี ซี นำเสนอบทความโดยระบุว่าคำขู่ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียที่จะยุติการจัดส่งพลังงานทั้งหมดนั้นมีแนวโน้มจะบีบให้ยุโรปต้องทำการแบ่งสรรปันส่วนพลังงานในปริมาณจำกัดในฤดูหนาวนี้ ยุโรปเตรียมเผชิญกับฤดูหนาวที่ยากลำบากและไม่อาจคาดเดาได้ว่าจะมีปริมาณพลังงานเพียงพอหรือไม่เนื่องจากยุโรปกำลังหาทางทยอยยกเลิกการนำเข้าพลังงานจากรัสเซียทั้งหมด โดยก่อนหน้านี้สหภาพยุโรปหรือ อี ยู เองก็เรียกร้องให้ประเทศสมาชิกยอมลดการบริโภคก๊าซลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว ซึ่งถึงแม้จะยอมลดการใช้งานแล้วก็ไม่แน่ว่าจะมีพอใช้หรือไม่ อย่างไรก็ดีเป็นอีกครั้งที่ประธานาธิบดีปูตินกล่าวในการประชุมเศรษฐกิจตะวันออกที่เมืองวลาดิวอสต็อก ประเทศรัสเซีย เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา ว่ารัสเซียจะยุติการจัดส่งพลังงานโดยสิ้นเชิง ซึ่งเป็นการบ่งบอกเป็นนัยยะว่าเขาจะปล่อยให้ยุโรปถูกแช่แข็ง ทั้งนี้รัสเซียก็ได้ระงับการจ่ายก๊าซไปยังยุโรปเรียบร้อยแล้วโดยอ้างว่าท่อส่งก๊าซ Nord Stream วัน มีปัญหาทางเทคนิค ส่งผลให้ยุโรปอยู่ในสภาพเปราะบาง เนื่องจากพยายามสะสมพลังงานไว้ใช้ในฤดูหนาว สำนักข่าว อินเตอร์แฟกซ์ ของทางการรัสเซียเปิดเผยถ้อยแถลงของนายสเปซคอฟ ว่ามาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกเป็นสาเหตุให้เกิดปัญหาด้านการซ่อมบำรุงอุปกรณ์ จนทำให้ต้องปิดท่อส่งก๊าซตลอดช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาโดย Nord Stream วัน เป็นท่อส่งก๊าซหลักที่เชื่อมระหว่างรัสเซียและยุโรปตะวันตก ประธานาธิบดีปูตินกล่าวตอบโต้ข้อเสนอของ อี ยู ที่จะออกมาตรการกำหนดเพดานราคาน้ำมันที่นำเข้าจากรัสเซีย โดยระบุว่ารัสเซียอาจจะฉีกทิ้งสัญญาการส่งมอบพลังงานที่มีอยู่เดิม ราคาพลังงานได้ทะยานขึ้นนับตั้งแต่รัสเซียบุกยูเครนและปริมาณที่ขาดแคลนอาจผลักให้ต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นไปอีกได้ ยุโรปกำลังพยายามที่จะลดการใช้พลังงานของรัสเซียลง เพื่อพยายามที่จะลดความสามารถของรัฐบาลรัสเซียในการนำเงินไปใช้ในการทำสงคราม แต่การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะช้าเกินไป รัฐบาลรัสเซียปฏิเสธการใช้พลังงานเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจเพื่อตอบโต้การคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกที่มีการบังคับใช้หลังจากที่รัสเซียบุกยูเครน รัสเซียได้กล่าวว่าการคว่ำบาตรทำให้การซ่อมบำรุงท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีมวันตามปกติล่าช้าออกไป แต่สหภาพยุโรประบุว่านี่เป็นเพียงข้ออ้างเท่านั้น หนังสือพิมพ์คอมเมอร์แซนต์ซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ธุรกิจของรัสเซียรายงานโดยอ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวว่ารัสเซียจะไม่กลับมาจัดส่งก๊าซผ่านท่อนอร์ดสตรีมวันให้กับยุโรปในอนาคตอันใกล้นี้ ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุรัสเซียรุกรานยูเครนในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก๊าซจากรัสเซียคิดเป็นสัดส่วนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการนำเข้าก๊าซทั้งหมดของยุโรป นางลิซ ทรัสส์ รัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษ ก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษตามคาด หลังประสบชัยชนะในการแข่งขันชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมของอังกฤษ ทั้งนี้ผู้ชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคอนุรักษ์นิยมจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของอังกฤษโดยอัตโนมัติ เนื่องจากทางพรรคครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรอังกฤษ การชนะการเลือกตั้งดังกล่าวทำให้นางทรัสส์กลายเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนที่สามของอังกฤษ และเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สี่ของอังกฤษในรอบหกปี โดยนางทรัสส์จะเป็นนายกรัฐมนตรีจนกว่าจะมีการเลือกตั้งทั่วไปในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่คาดว่าเธอจะมีความยินดีต่อชัยชนะได้ไม่นาน ก่อนที่จะกลับสู่ความเป็นจริงในการเร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของอังกฤษ ซิตี้กรุ๊ปออกรายงานเตือนว่าดัชนีราคาผู้บริโภคของอังกฤษจะพุ่งทะลุ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับผลกระทบจากราคาพลังงานที่พุ่งขึ้น ทางด้านธนาคารกลางอังกฤษระบุว่าเศรษฐกิจอังกฤษจะเผชิญภาวะถดถอยยาวนานกว่าหนึ่งปี โดยจะเข้าสู่ภาวะถดถอยตั้งแต่ไตรมาสสี่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารกลางอังกฤษคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจอังกฤษจะเผชิญภาวะถดถอยนานถึง ห้า ไตรมาส ซึ่งเป็นช่วงเวลายาวนานที่สุดนับตั้งแต่ที่เศรษฐกิจโลกเผชิญวิกฤตการเงิน โดยรายได้ในภาคครัวเรือนของอังกฤษจะทรุดตัวลงอย่างหนักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขณะที่การบริโภคเริ่มหดตัว นอกจากนี้หลายฝ่ายกังวลต่อสถานะทางการคลังของอังกฤษ เนื่องจากลิซ ทรัสส์มีนโยบายปรับลดอัตราภาษี รวมทั้งออกมาตรการช่วยเหลือภาคครัวเรือนของอังกฤษ ศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคหรือ ซี ดี ซี ของสหรัฐอเมริกาเปิดเผยว่าสหรัฐตรวจพบผู้ป่วยโรคฝีดาษลิงสะสมที่ สองหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบสาม รายแล้ว เมื่อนับถึงวันอังคารที่ หก กันยายนที่ผ่านมา โดยรัฐแคลิฟอร์เนียตรวจพบผู้ป่วยมากที่สุดจำนวน สามพันแปดร้อยสามสิบสาม ราย ตามด้วยรัฐนิวยอร์ก สามพันห้าร้อยยี่สิบหก ราย และรัฐฟลอริดา สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าคณะบริหารภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐกำลังเผชิญกระแสวิพากษ์วิจารณ์กรณีการรับมือการระบาดของโรคฝีดาษลิง ซึ่งรวมถึงความล้มเหลวในการสั่งซื้อวัคซีนให้เพียงพอ การรักษาที่รวดเร็ว และการตรวจโรคที่เพียบพร้อม เพื่อยุติการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิง เมื่อไม่นานมานี้สำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่าทำเนียบขาวประสบกับความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าในการต่อสู้กับโรคฝีดาษลิง ตั้งแต่ขั้นตอนการฉีดวัคซีนไปจนถึงการสื่อสารกับประชาชน จากข้อมูลของกรมควบคุมโรคเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา รายงานว่าประเทศไทยยืนยันผู้ป่วยฝีดาษลิงทั้งหมด เจ็ด ราย โดยผู้ป่วยยืนยันทั่วโลก ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบห้า คน นอกจากนี้กรมควบคุมโรคได้บอกวิธีสังเกตอาการของผู้ที่สงสัยว่าเข้าข่ายโรคฝีดาษลิงดังนี้ มีผื่นขึ้นตามลำตัวเป็นตุ่มนูน ตุ่มน้ำใส ตุ่มหนองหรือตุ่มตกสะเก็ด มีไข้ สามสิบแปด องศาขึ้นไป มีอาการปวดหัวปวดกล้ามเนื้อ เจ็บคอ รวมถึงมีอาการต่อมน้ำเหลืองโต หากมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งให้รีบไปพบแพทย์ พายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อพัดขึ้นฝั่งเกาหลีใต้แล้ว ประชาชนหลายพันคนต้องอพยพออกจากที่พัก นายกรัฐมนตรีเรียกร้องอพยพประชาชนในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วม หวั่นรุนแรงเป็นประวัติการณ์ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาของเกาหลีใต้ระบุว่าพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อได้เคลื่อนตัวขึ้นออกจากคาบสมุทรเกาหลีเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นเมื่อวันที่ หก กันยายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่เกาหลีใต้ระบุว่าเมื่อนับจนถึงเช้าวันอังคารที่ผ่านมามีประชาชนอพยพจากพื้นที่แล้วประมาณ สามพันสี่ร้อยหกสิบสาม คน ซึ่งส่วนใหญ่มาจากภาคใต้ของประเทศ ทั้งนี้อิทธิพลของพายุไต้ฝุ่นหินหนามหน่อส่งผลให้มีการยกเลิกเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยว และมีการปิดโรงเรียนหลายแห่ง สมาคมอุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์และวูดแมคเคนซีบริษัทที่ปรึกษาพลังงานชื่อดังของโลก เปิดเผยว่าตลาดพลังงานแสงอาทิตย์ของสหรัฐจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่า ในตลอดช่วง ห้า ปีข้างหน้า หลังจากประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐได้ลงนามออกกฎหมายเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ รายงานคาดการณ์ว่าตลาดพลังงานแสงอาทิตย์ในสหรัฐอเมริกาจะเติบโตขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เมื่อเทียบกับการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ โดยได้รับแรงหนุนจากกฎหมายด้านสภาพภูมิอากาศฉบับใหม่ รายงานฉบับดังกล่าวคาดการณ์ว่าการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์ในทุกภาคส่วนของสหรัฐจะเติบโตจาก หนึ่งจุดสองเก้า กิกะวัตต์ในปัจจุบัน เป็น สามร้อยสามสิบหก กิกะวัตต์ในช่วง ห้า ปีข้างหน้า มิเชล เดวิส นักวิเคราะห์ของวูดแมคเคนซีกล่าวว่ากฎหมายการปรับลดเงินเฟ้อส่งผลให้อุตสาหกรรมพลังงานแสงอาทิตย์มีความแน่นอนในระยะยาวมากที่สุดเท่าที่เคยเป็นมา